การเดินจงกรมที่ถูกต้องนะลูกนะ เวลาเดินจงกรมเราไม่ได้มาฝึกเดิน แต่เรามาฝึกจิตและสตินะ เวลาเราเริ่มเดินเราต้อง มั่นใจว่าที่เราเดินตรงนั้นไม่มีสิ่งกีดขวาง ไม่มีอะไรขวางทางเดินเรา ไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะคะ เป็นพื้นที่ที่ถ้าในพื้นที่ในอาคารก็ตรงที่ที่โล่งกว้างไม่มีอะไรไปชน นะ อันดับสองนี่ถ้าเรามี อะไรที่เกาะได้ยึดได้นะ เวลาเดินจงกรมนะอย่างเช่น มีระเบียงให้เดินให้เกาะ หรือมีขอบโต๊ะ นะคะ ขอบโต๊ะที่ยาวพอสมควรแล้วก็เกาะแล้วก็หลับตาเดินได้เลย นะคะ ขณะเดิน หรือว่ามีเก้าอี้ที่มั่นคงที่เป็นเก้าอี้ปูนหรืออะไรที่มันแข็งแรง หรือเป็นเสาก็ได้นะคะ เป็นเสาปูนหรือเสาต้นไม้นะคะ ที่แข็งแรงเราก็สามารถจะเกาะแล้วก็เดินได้เดินรอบได้ หรือ นะเราอาจจะใช้เชือกนะคะ ผูกต้นไม้อีกต้นหนึ่งมาถึงอีกต้นหนึ่ง นะแล้วก็เดินตามนะคะ เดินตามนั้นเลย มันก็จะได้สภาวะธรรมข้างในนะ เพราะเรามาฝึกเดินจงกรมเนี่ยฝึกสติร่างกายและจิตใจให้สัมพันธ์กัน มันจะมีสติมากมายเลย จะเกิดปัญญาทีเดียวนะคะ การยกเท้าเนี่ยนะ ยกเท้าวางเท้าเนี่ย มันก็ต้องรู้เนื้อรู้ตัวรู้พร้อมกับลมไปด้วย การจังหวะเท้า ยกเท้าวางเท้าแล้วก็สูดลมเข้า แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ยกเท้าวางเท้าก็ปล่อยลมออกอย่างนี้ก็ได้ มันจะพอดีเลย ยกเท้าวางเท้าสูดลมเข้าช้าๆยาวๆลึกๆนะคะ เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งยกเท้าวางเท้าก็ปล่อยลมออกทำอย่างนี้นะ มันจะเห็นถึงภายในเลย แล้วเราไม่ต้องลืมตานะ ถ้าเรามีที่ยึดที่เกาะแล้วนะคะ มือเราเกาะเชือกก็ได้เจาะเกาะเสา เกาะขอบโต๊ะ เกาะระเบียงหน้าบ้าน หรือตรงไหนก็แล้วแต่ระเบียงห้องที่เราใช้ปฏิบัติ ตรงไหนที่มีให้เรานะคะ เกาะหรือยึดแล้วเราเดินจงกรมหลับตาได้ มันจะเห็นภายในเลย มันจะเห็นกายและจิตเห็นรูปและนามทำงานนะคะ รู้ถึงนะร่างกายเดิน ขณะร่างกายเคลื่อนไหว รู้ถึงกายหยาบและลมหายใจด้วย กายหยาบและลมหายใจเนี่ยมันเป็นควบคู่กันเป็นกายคตาสตินั่นเอง และมันจะรู้ถึงความรู้สึกนะ ความรู้สึกมันกังวลไหม ความรู้สึกโกรธแค้นน้อยใจอะไรขึ้นมา มันจะรู้ทันเลย ขณะที่เราเดินจงกรมและหลับตานะ เคลื่อนไหวร่างกายได้ทุกส่วนเลย มันจะรู้เนื้อรู้ตัว มันจะได้ประโยชน์มากมายเลย ถ้าใครเดินแล้วมีที่เกาะมีที่ยึด นะคะ เราไม่ใช่มาฝึกเดินนะลูกนะ แต่เรามาฝึก สติสัมปชัญญะ ฝึกสติที่ใจแล้วก็ฝึกสัมปชัญญะที่ร่างกายนั่นเอง การเดินจงกรมมันจึงนะเป็นสติปัญญาญาณอย่างยิ่งเลย นะคะ มันจะได้ การเดินจงกรมนี่ต้องให้ได้1 ชั่วโมงขึ้นไปมันจึงเห็นเวทนาเห็นทุกเวทนามากมาย ถ้าเราอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะเดินจงกรมนี่แหละ นะมีที่ยึดที่เกาะอยู่ตลอดเวลาหลับตาเลยเวลาทำต้อง1 ชั่วโมงขึ้นไปจะได้ผลมากมายเลยทั้งร่างกายและจิตใจ นะมันจะเห็นความเหนื่อยล้าของร่างกายเลยยกเท้าแทบจะไม่ขึ้นเลยจิตใจของเราเนี่ยค่ะ จะเบิกบาน นะคะร่างกายเราเนี่ยปวดร้าวเหนื่อยล้าแต่จิตใจเบิกบานเพราะกิเลสของเรามันถูกชำระขณะที่เดินนะ ลองดูนะลูกนะ มันจะได้ชำระจิตชำระกิเลสได้มากมายการเดินจงกรมนี่ แล้วทำให้ถึงทำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ขอให้ลูกฝึกดูนะ หาเชือกมาเส้นหนึ่งนะคะเชือกเส้นใหญ่พอสมควรวานิลาเชือกมะนิลาใช่ไหมเชือกมะนิลาก็ได้ นะหรือเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะมาผูกติดกับ เสาบ้านโน้นถึงเสาบ้านนี้หรือต้นไม้โน้นถึงต้นไม้นี้ให้แน่นๆเลยเอาไว้เกาะเดินเพราะว่าเราเดินเราให้หลับตานะ เวลามีเชือกนี่อาจจะผูกกับต้นไม้นะหลายๆต้นก็ได้ล้อมรอบแล้วก็เดินอ้อมตามเชือกเลย นี่นะเดินอ้อมตามเชือกนะหลับตาเดินนะมันจะเห็นภายในตลอดเวลาเห็นชัดเจนมาก นะความเจ็บปวดทุกข์ทรมานก็เห็นชัดเจนจิตและสติของเรานะเราเห็นชัดเจนเลยนะคะจะเห็นจิต นะฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะอุเบกขาวางเฉยได้ง่ายมันจะเห็นจิตชัดเจนนั่นเอง จิตโกรธจิตหงุดหงิดจิตขัดเคืองหรือจิต น้อยใจจิตแค้นอะไรขึ้นมานี่นะ จะเห็นขณะที่เราเดินจงกรมนั่นแหละลูกลองฝึกดูนะ แต่ขณะเดินจงกรมลูกต้องมีที่ยึดนั่นเอง มีที่เกาะมีที่ยึดนะคะ เป็นเชือกมัดแล้วผูกจากต้นไม้โน้นมาหาต้นไม้นี้ จะกว้างจะสั้นจะยาวยังไงก็แล้วแต่ก็เอาความพอใจนะคะ ให้เราเดินได้1 ชั่วโมงนั่นเองเดินอ้อมไปอ้อมมาก็ได้ นะเก้าอี้ที่แข็งแรงนะคะเป็นเก้าอี้ปูนเก้าอี้หนักๆเอาวางไว้ แล้วก็เราก็เกาะเก้าอี้ก็เดินนะคะรอบๆก็ได้แต่มันแคบไปมันจะเวียนหัว ต้องให้เป็นที่บริเวณกว้างหน่อยนะคะสักเม็ด นะเดินไปเม็ดหนึ่งเดินกลับ1 เม็ดนี่แหละหรือเดินสี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเดินเป็นลักษณะไหนก็ได้แต่ขอให้เดินไปให้ได้1 เมตรหรือ2 เมตรขึ้นไปนะคะ แล้วก็กลับแล้วเดินไปเดินกลับตรงบริเวณนี้แหละ ให้ได้1 ชั่วโมงนะคะการเดินแล้วก็มีที่เกาะมีที่ยึดโดยใช้มือเกาะ นะถ้าเกาะเชือกก็ใช้มือนี่แหละเกาะเชือกนะคะ ลูดไปตามเชือกเลยคือยึดไม่ให้ร่างกายงนเงินเพราะเราไม่ได้มาฝึกเดินแต่เรามาฝึกสติและจิตนะคะแล้วก็ฝึกดูกายนะคะดูกายเคลื่อนไหวฝึกสติและกายไปพร้อมๆกัน การเดินจงกรมชนิดที่มี ราวมีระเบียงเกาะมีเชือกเกาะนะคะ มีต้นไม้ให้ยึดแล้วก็เดินรอบจะได้ผลนะคะลูกลองดูนะจะได้ผลแน่นอนใครปฏิบัติแล้วแล้วก็ลองปฏิบัติดูนะคะแล้วก็ประเมินตนเองดูว่ากิเลสของเรามันหมดไปไหม ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานความโกรธความแค้นความอาฆาตพยาบาทโรคภัยไข้เจ็บของเรามันหมดไปไหมประเมินตรงนี้นะ นี่แหละวันนี้แม่ก็ได้พูดเรื่องการเดินจงกรมนะคะชนิดที่มี ที่เกาะมีราวเกาะมีต้นไม้มีเก้าอี้มีขอบระเบียงหรือโต๊ะเอาไว้เกาะเดิน เราจุดประสงค์การเดินจงกรมไม่ได้มาฝึกเดิน ถ้าเรามีที่เกาะแล้วเราจะหมดความกังวลเรื่องกลัวล้มกลัวมันโคลงเคลงโงนเงน บางคนนี่ไปเดินจงกรมเป็นชั่วโมงนะมัวแต่เซไปเซมาเดินโยกเยกโยกเยกจิตอยู่ข้างนอกหมดเลยนะไม่ได้อยู่ข้างในเลยนั่นแหละ มันผิดวิธีนะลูก ไม่ใช่ไปฝึกเดินนะคะแต่ฝึกสติฝึก กายและจิตอยู่ภายใน ฉะนั้นการเดินจงกรมถ้าเราแข้งขาไม่แข็งแรงนะอายุมากแล้วเนี่ยต้องมีที่เกาะมีที่ยึดนะคะเกาะระเบียงเกาะโต๊ะเกาะเก้าอี้ เกาะนะเสานะคะมัดเชือกจากเสาโน้นมาเสานี้แล้วก็ นะรูดเชือกเลย วันนี้แม่จึงแนะนำการเดินจงกรมนะคะโดยใช้มีเชือกมีราวมีระเบียงเกาะนะคะ เราเป็นการฝึกจิตฝึกสติภายในนั่นเองนะคะ ขอให้ลูกลองฝึกดูนะคะแล้วก็ประเมินจิตใจตนเองดูนะคะขณะเดินก็สูดลมเข้าปล่อยลมออกนะคะ ก็ให้พร้อมกับจังหวะเดิน สมมติว่าเรายกเท้ายกเท้าแล้วก็วางเท้าสูดลมเข้าอีกด้านหนึ่งก็ยกเท้าวางเท้าปล่อยลมออก อย่างนี้นะคะก็คือสูดลมเข้าให้ยกเท้าวางเท้าได้หนึ่ง นะคะแล้วไปอีกข้างหนึ่งยกเท้าวางเท้าก็ปล่อยลมออกนะคะสูดลมเข้าช้าๆยกเท้าวางเท้าปล่อยลมออกช้าๆยกเท้าวางเท้าอย่างนี้ก็ได้ เราอย่าไปทำให้ลมไวลมแรงลมนี่นะคะเพราะมันจะเหนื่อย ลมนี่ต้องสูดช้าๆกลืนเข้าไปช้าๆปล่อยช้าๆ แต่เท้าเราเนี่ยจะเดินไวเดินช้าแล้วแต่เอาที่เราปรารถนานะคะแต่ลมหายใจเนี่ยก็ต้องให้มันอยู่ในจังหวะช้าหน่อยนะคะจังหวะช้า การเดินเนี่ยไวก็ได้นะคะ ยกเท้าวางเท้าให้สูดลม ยกเท้าวางเท้าอีกด้านให้ปล่อยลมอย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างนี้กำหนดอย่างนี้แล้วมันจะไม่เหนื่อยนะคะ ลมหายใจช้าได้แต่เท้านี่จะช้าหรือไวก็แล้วแต่ ใครจะยกเท้าแล้วสูดลมแล้วก็วางเท้าก็ปล่อยลมก็ได้ แต่ส่วนใหญ่นะยกเท้าวางเท้าสูดลมเข้าได้หนึ่งรอบ นะคะอีกข้างหนึ่งก็ยกเท้าวางเท้าแล้วก็ปล่อยลมอันนี้มันก็จะทำให้อยู่ในความสมดุลนะคะไม่ไวเกินไปนะคะถ้าสูดลมไว ปล่อยลมไวหัวใจจะเต้นเร็วมันจะเหนื่อยนะคะออกซิเจนมันก็จะเข้าไปในปอดไม่เยอะมันจะออกมาเลยเวลาสูดแล้วก็ปล่อยนี่นะออกซิเจนเข้าไปข้างในยังไม่ทันได้อยู่ข้างในเลยมันก็ถูกปล่อยออกมานั่นเองฉะนั้นเวลาสูดลมสูดยาวๆช้าๆลึกๆกลืนเข้าไปเลย กลืนเข้าไปเลยนะคะนะสูดแล้วก็กลืนเข้าไปก่อนนั่นเองนะคะนะสูดช้าๆยาวๆลึกๆเวลากลืนเข้าไปมันอาจจะปล่อยลมคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเลยก็ได้ไม่เป็นไรอยู่ที่จังหวะถ้าเราสูดเข้าไปพอใจแล้วก็กลืนเข้าไปมันจะออกมาก็ไม่เป็นไรนะคะเท้าก็เดินยกวางยกวางยกวางไปตามปกติ นะคะ อาจจะไม่พร้อมกันก็ได้นะคะก็ลองฝึกดูนะคะการเดินจงกรม นะคะโดยใช้ นะมีที่ยึดมีที่เกาะมีระเบียงมีขอบโต๊ะมีขอบเก้าอี้หรือว่ามีนะเกาะต้นไม้เกาะเสาก็ได้นะเดินจงกรมแต่อย่าลืมว่า1 ชั่วโมงนะคะเดินจงกรม1 ชั่วโมงจึงจะได้ผลจึงจะถึงที่นั่นเอง นะคะขอให้ลูกๆจงสำเร็จนะคะนะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมขณะที่เดินจงกรมได้ผลชะงัดนะ